We'll be in Neverland. Yeah, she shines all the time, like a star on the mic. Don't think that anybody in this town.
เราจะไปเที่ยวกันนะคะที่กรุงเทพ ไปดูงานกับยายจุ๋ม Let's go Let's go รู้สึกยังไงที่จะได้กลับกรุงเทพคะ
กับกรุงเทพอะไร ฉันไม่ใช่คนกรุงเทพ งง
ก็กลับไปเที่ยวไง
ไม่มีตังค์ค่ะ ไม่มีตังค์
โมจะไปนอนที่ไหนคะ
ไปนอนกับแม่
แม่แม่จุ๋มอยู่ไหน
นี่
จะ ตื่นเต้นมาก นี่นะคะเราอยู่ที่น่าจะเรียกบขสมังไม่รู้ เป็นครั้งแรกนะคะที่จะได้นั่งรถทัวร์กลับบ้าน ตื่นเต้นมาก เราจะใช้เวลาประมาณ สิบสี่ชั่วโมงกลับบ้านนะคะ ตื่นเต้นสุดๆแล้วเพื่อนเรามาแล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้น เราจะได้อยู่กับเพื่อนเป็นเวลาสิบสี่ชั่วโมงบนเครื่องเอ้ย บนรถทัวร์ ช่วยด้วย เพื่อนหนูลืมบัตรประชาชน
แต่มีบัตรขับขี่นะคะ
ใช่ไหมครับขี่แทนได้ไหม
ไม่งั้นดาวน์โหลดแอปอะไรไทยไอดีอ่ะ
นี่นะคะเพื่อนเรา
แต่ไม่น่ามีใช้หรอก
ในนี่คือบรรยากาศ insert insert นี่นะคะกระเป๋าของเพื่อนเรา เออฟิลไปเที่ยว ไปเที่ยวไหน กรุงเทพเชียงราย เจอเลย เจอกันที่กรุงเทพ นี่นะคะเราจะรับเกียรติขึ้นคนแรกเออ ดูสิเป็นยังไง กรี๊ด ตื่นเต้นมาก คือรถทัวร์สภาพดีกว่าที่วาคิดไว้แต่แรกมาก ในจินตนาการมาไม่เป็นแบบนี้เลย อันนี้เหมือน ขึ้นเครื่อง แต่จริงๆคืออยู่บนรถทัวร์ นี่นะคะสิ่งที่ Amazing อีกอันหนึ่งคือ ไม่ที่ชาร์จ คือเลิศมากแล้วคือแบบ ตอนนั้นก็คือกลัวแบบแบตจะหมดไหมแต่ดีมากที่มันมีให้ Amazing สุดๆต้องบอกบายบายเชียงราย อุ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากที่ได้ขึ้น รถทัวร์ นี่นะคะ เราสามารถปรับเบาะได้นะคะ ในสาธิตการปรับเบาะให้ปรับเบาะให้ดูหน่อยเอ้ยปรับเบาะ
นี่ อ่ะกดลงกดลงเอาขาลง กดขึ้น
เกิดขึ้นเกิดขึ้น
เอาขึ้น
เออ
อันนี้ปรับเอนนอนปรับเอนนอนกดตรงนี้ แต่ว่าเราแบบว่า
นะคะ
สุดแล้ว
อันนี้คือสุดแล้วเออ <laughs> นอนสบายสุดๆนี่นะคะเรากำลังจอดพัก
กำลังไป
สวัสดี ไปลองไปเที่ยวกันดีกว่า อุ้ย มีหลายคันเลยตื่นเต้นอ่ะ ที่นี่คือบขสนะคะทุกคนรถจอดพักตรงนี้ อ่า แล้วตรงนั้นก็มีร้านขนมขายด้วยตรงไกลๆตรงนั้น คือดีนะจอดพักตรงนี้ทำให้อุ้ยร้านข้าวก็มีตรงนี้ เขาจะให้เวลาเราตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าๆเดี๋ยวประมาณอีกสามสิบนาทีเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปนะคะเป็นสี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่งเขานัดเราไว้ ในฝั่งโน้นมีข้าวเต็มเลย นี่ อารากาเฟ่ ไหนเพื่อนๆจะไปซื้ออะไรกัน สนใจกินอะไรคะ
ซื้อใส่กล่องขึ้นไปได้ปะ
น่าจะได้นะ ซื้อน้ำค่ะซื้อน้ำ ซื้ออะไรคะ ชาเขียวเป็นไงบ้าง
เน่ ทุกคนไปไหนกันน่ะ
อร่อยสุดๆ
ก็ลงมาหมอชิดแล้วนะปิ๊กอยู่ไหนอะ
เออไอ้เมื่อกี้ที่ว่า
หวัดดี เธอชื่ออะไรอ่ะ หวัดดี นี่นะคะเพื่อนกินข้าวมันไก่
กินเสร็จไปล้างมือ
ยัมมี่ยัมมี่ feel road trip มากเลย
คือถ่ายอยู่เหรอ
ใช่
ฮะ
อืม
ใครคิดว่าใครคิดว่าจะปวดฉี่ก็ไปฉี่อีกนะ อืม
น่ากินมากเวอร์
ใช่ไม่ใช่
วิวตรงนี้สวยมาก
ไอจุ่มหายฉันจะ
นี่นะคะการนั่งรถทัวร์นานๆเนี่ยก็เหมาะมากเลยกับการโหลดหนังมาดูระหว่างรอ รอรถทัวร์ เนี่ยจริงๆเรื่องเนี้ยดูจบไปแล้วเดี๋ยวจะดูอีกรอบนึง คือเรื่องนี้สนุกมากว่า วันนี้นะคะ เราจะมา present อาหารทุกอย่างที่แอร์ ใช้คำว่าแอร์ได้ไหม เขาให้มานะคะ มี เอาน้ำเปล่า อันนี้คือแจก แจก มี อันนี้ด้วยแต่แจกอาหารขนมดีของคนดี อาหารเฉย แล้วก็มี น้ำยูนิฟกับ อันนี้กระดาษ กระดาษเย็น ไม่รู้เรียกอะไร กระดาษเย็นแล้วกัน มิตรแท้เพื่อนเดินทาง something like that แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ นี่ขนมปัง ได้เป็นงาดำกับอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ นะ ก็ไม่กลัวอดตายเลย ถ้าได้ขึ้น
บริการภายในรถ เบาะที่นั่งของท่านเป็นเบาะพนักพิงไฟฟ้า สามารถปรับเอนนอนได้ ปุ่มปรับจะอยู่ทางด้านซ้ายหรือขวามือของท่าน ไฟอ่านหนังสือ ช่องปรับทิศทางความเย็น และที่เก็บสัมภาระอยู่เหนือบนศีรษะของท่าน ห้องสุขภัณฑ์หรือห้องสุขาอยู่ทางด้านหลังสุด
ตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ไปกินข้าวด้านล่างแล้ว หลังจากที่หลับไปหนึ่งตื่น หนึ่งตื่นที่แปลว่าสี่สิบนาที โอเค เราจะไปพาทุกคนไปกินข้าวกินติดกันนะ นี่นะคะศูนย์รวมร้านอาหารเวอร์ มาดูกันว่าเราจะไปอีทอะไรนะคะวันนี้ อีทอะไร นี่ข้าวเช้าวันนี้เป็นไข่ต้ม
ข้าวเช้าอะไร
อ้าวก็เที่ยงคืนแล้ว
ข้าวเย็น มื้อดึก
มื้อดึก เอาเที่ยงคืนเราไม่นับเป็นเช้าวันใหม่เหรอ
ไม่
เอา
เย็น
ปกติก็ยังไม่นอน
เย็นเมื่อวาน
เอา <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่หมอชิต เวลาสิบสองชั่วโมงที่เราได้เดินทางมาถึง ตอนนี้เวลาตีสี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะรออีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะ ไปขึ้น บี ที เอส สวัสดีเพื่อนๆ ลองลอง ไม่ละคือถ่ายนานมากเลยอะ การเดินทางของเรายังไม่จบ เพราะเรายังไม่กลับบ้าน ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที กำลังรอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง ว่าจะมากี่โมง จริงๆ มารอตั้งแต่ ฟ้ามืด <laughs> แต่ตอนนี้ฟ้าสว่างแล้วนะคะ แต่เราจะรอเพื่อนต่อไป เป็นกำลังใจต่อไปนะคะ เพื่อนว่าจะมาถูกทางไหม อันยังค่ะทุกคนวันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะได้ไปศึกษาดูงานโรงงานสักที่นะคะ ก็บริษัทแรกเนี่ยจะเป็น Neo Factory อะไรอย่างนี้ ซึ่งเขาน่าจะไม่ให้เราถ่ายวิดีโอ แต่ก็เดี๋ยวจะมาสรุปท้ายคลิปแล้วกันว่าแบบ ท้ายคลิป ท้ายวันนี้นะคะ ว่าแบบเออ ไปเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้เดี๋ยวสรุปมาให้ อืม ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวว่าจะไปที่ดอนเมืองนะคะ เขานัดกันที่นั่น แล้วเดี๋ยวก็จะไปกัน อันนี้ก็จะเป็นรายรายวิชา Industrial visit อะไรเงี้ย ก็จะได้ไปดูบริษัทต่างๆนะคะ ซึ่ง วันไม่ใช่วันนี้ คือรายวิชาเนี้ยจะทำให้เราได้ไปทั้งหมด สาม บริษัทอ่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งงานอีเวนต์นั่นก็คือ Cosmex นะคะ อืม ไปดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลย <laughs> ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สนามบินแล้วเรารอรอเพื่อนๆมานะคะ คือว่ามาก่อนเวลาประมาณแบบหนึ่งถึงสองชั่วโมงเลย คือตอนเนี้ยว่าแบบอ่อมไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรกินแล้วรู้สึกหิวนี่เด็กน้อยถึงปานกลาง เดี๋ยวก็รอเพื่อนๆต่อไป ตอนนี้นะคะได้มัทฉะลาเต้เย็นมากินคือแบบ รสชาติอร่อยมากนะคะในตอนเช้านี้มี energy ละ คือตอนเนี้ยว่าใส่ชุดเป็นกาวสั้นของวันแรกใช่ปะ แล้วก็แบบมาคนเดียวแล้วรู้สึกแบบแปลกมากเลยเหมือนตัวเองเป็นหมอ ดูเหมือนหมอไหม เออถ้าไม่ใส่เสื้อคลุมอะเออก็แอบจะดูเหมือนหมออยู่ แอบ ใดๆก็คือชาเขียวร้านนี้อร่อยอะ มีวิปครีมด้วยวิปครีมอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนกันต่อไปนะคะ
ไม่ได้
ประมาณครบแล้ว
ไม่ได้มานอนเมืองนานมาก
<laughs>
เกินไหม
ตอน ตอนนี้นะคะ เราจะไป ขึ้นรถบัสกันนะคะทุกคน เจอกันเจอกัน ตื่นเต้นมาก รถเพิ่งมาเวลานี้
เขาก็ไม่เคยเถียง
มุ่งสู่ Neo Factory ตื่นเต้นไหม ไม่
มาวันแรกก็ผิดแล้ว
คนไม่อะไรกลุ่มนะคะ ไปเจอกันที่ Neo Fact ทางนี้นะคะ Neo Factory เนี่ยเป็นธุรกิจผลิตสินค้าอุปโภคต่างๆ อาทิเช่นครีมอาบน้ำ น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้าและโคโลนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มีแบรนด์ดังๆ หลายแบรนด์เลยที่ผลิตนะคะ อาทิเช่น Dini Be Nice Fineline และ Eversense ค่ะ Center นะคะ หากผู้โดยสารมีคำถามอะไรกรุณาติดต่อ Google ChatGPT แล้วก็ Safari ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ บริษัท Neo Factory นะคะ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว นี่นะคะ เราเดินมาแล้ว เป็นไง โอ้ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ เสื้อเสื้อดำคนเดียวค่ะ โดนไปแล้วนะคะ ถ่ายไว้หมดแล้วนะคะ แปงถ่ายไว้แล้วนะคะ เมื่อกี้ทำอะไรเห็นนะ นี่นะคะ มีพักเบรกให้ด้วยนะคะ ตื่นเต้นสุดๆ นี่นะคะ เราจะกลับที่พักแล้วค่ะทุกคน ถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนตื่นเต้นมากค่ะ โรงแรมในห้าง
Content creator
นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตื่นเต้นมาก ได้พักโรงแรมในห้างครั้งแรกหรือจะเป็นครั้งเดียว นี่นะคะโรงแรมเออเช็คอินเช็คอินนะคะ นี่นะคะ เราได้ห้องหนึ่งจุดแปดเก้านะคะ เราจะไปดูห้องกัน นี่นะคะ ห้องเรา เจอเลยเจอเราตีดกันนะคะเข้าได้เป็นห้องเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องกันนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเปิดประตูมาก็จะมีห้องอย่างนี้เลยนะคะ นี่คือโต๊ะ feel แบบโต๊ะเก้าอี้วางของอะไรอย่างนี้ก็คือเพื่อนดิฉันวางไว้แล้วนะคะอ่าแล้วพอเดินออกมาก็จะเป็นทีวีใช่ไหมแล้วก็มีกระจกเช็คเช็คตัวเองได้สวยอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมานะคะ ก็จะมีเป็นที่นั่งสองที่นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็มีโต๊ะคั่นกลางอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเตียงนอนนะคะสองเตียงรูปภาพ feel ไทยเวอร์อ่ะแล้วก็จะมีนี่นะคะผ้าม่านเอา เมื่อกี้ปิด เอา ขัดข้องทางนิดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เปิดได้แล้วค่ะทุกคนโน้ feel วิวแบบ ถ้าตอนเช้าน่าจะเสิร์ฟแบบนี้นะคะแต่นี่คือตอนกลางคืน เออแล้วมันก็ออกไปได้ด้วย ออกไป ในระเบียงได้ไหม เออ ออกไปในนอกระเบียงก็จะ feel นี้นะคะ ซึ่งไม่ออกไปดีกว่า โอเคค่ะ ปิดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ห้องสำหรับห้องนี้นะคะไม่มีกระจกตรงนี้ด้วย ให้เห็นทั้ง ได้ทั้งตัวเลย เลิศ นะ เดี๋ยววาก็จะพักกับเพื่อนในห้องนี้สักพัก แล้วก็จะไปหาอะไรกินนะ คือตอนนี้หิวมาก แล้วตอนนี้เป็นหกโมงที่ไม่ได้กินข้าวเลย เลย จริงๆ อืม เดี๋ยวรีวิวห้องน้ำให้นะคะ คือเพื่อนกำลัง ทำธุระอยู่ นี่นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เข้ามาก็อุ้ยกว้างแล้วเนี่ย มีกระจกบานใหญ่มาก แล้วก็มี นี่เสียงล้างมือ แล้วก็ ของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็มีอุ้ยอ่างอาบน้ำแบบจากุซซี่ นะคะ แล้วก็มีฝักบัวด้วยตรงนี้นะ มีผ้าม่านตรงนี้ เออ แค่นี้นะคะ ห้องน้ำจบการรีวิว โรงแรม ตอนนี้นะคะ เราจะไปหาอะไรอีทอีทกันนะคะ ไปดูดีกว่าว่าเราจะได้อะไรมากิน ชั้นหนึ่ง เอ้า ไม่ กดชั้นจีมันเป็นชั้นหนึ่ง นี่นะคะ เราลงมาข้างล่างโรงแรมแล้ว แล้วเราก็จะไปหาอะไรกินในตลาดกันนะ ตรงฝั่งนู้น กับเพื่อนๆ
ครับผม
อืม โอ้ น่าอีท แต่ต้องการข้าวอ่ะ หิวข้าวมากเวอร์ แล้วคือแบบเดินผ่านมาไม่เจอร้านข้าวเลย หน่อยอ่ะ แล้วคือตลาดใหญ่มาก ต้องหาข้าวกินให้ได้เลย ได้กะเพรามาแล้ว เดี๋ยวจะไป อีทอีทในห้องกัน ทุกคนตอนนี้วาก็อาบน้ำกินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากจะมาสรุปหน่อยว่า บริษัท Neo Factory ที่แรกที่ว่าไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ทางบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราถ่ายคลิปก็คือแบบห้ามถ่ายอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สามารถแบบเออถ่ายได้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ อืม ก็อยากจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ว่าแบบไปเจออะไรมาบ้างทำกิจกรรมอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อย่างแรกเลยมาแบบรู้จัก Neo Factory คร่าวๆดีกว่า Neo Factory เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับ เครื่องสำอางทางด้านทำความสะอาด เช่นทำความสะอาดตัว เช่นครีมอาบน้ำอะไรเงี้ย มีเกี่ยวกับน้ำหอม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างงี้ด้วยก็มีนะคะ อืม เขาก็ผลิตแบบแบรนด์ดังๆเลยนะคะ ที่แบบทุกคนน่าจะเคยใช้แล้วก็ผ่านหูผ่านตามาบ้าง ก็เช่น Be Nice Dini Eversense อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะ ก็ วาได้ไปดูทั้ง อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็ Production เลย มาดูกันที่ อาร์ แอนด์ ดี นะคะ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ย วาจะ ไปดู แลบของเขาอะไรเงี้ย อืม ซึ่งแลบเขาอะสะอาดมากอะไรเงี้ย มีทั้งเครื่องวัดผิว แล้วก็มีที่เอาไว้เขาเรียกอะไรอะ สำรวจกลิ่นอะ อืม something like that แล้วก็มีการ recruit volunteer มาด้วยนะคะ คือแบบเขาใส่ใจในเรื่องของกลิ่นมากๆ เพราะว่าเขาแบบ เล่นกับกลิ่นเยอะอะไรเงี้ย ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของเขาก็เป็นเกี่ยวกับกลิ่นด้วย แล้วก็เขายังมี expert ทางด้านน้ำหอมเนี่ยมาดมกลิ่นเป็นของเขาเป็นพิเศษอะไรเงี้ย อืม ก็เรียกได้ว่าเป็น บริษัทที่ใส่ใจเกี่ยวกับกลิ่นมากเลยนะคะ อืม ส่วนทาง production เนี่ยเขาก็แบบมีเครื่องจักร เยอะมากแล้วก็หลากหลายมากอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็แบบเออเป็นที่ที่เราเรียนไป แล้วนั่นแหละ แต่แบบนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็น แบบ เครื่องจักรทาง line production จริงๆอะไรเงี้ย เขาผลิตได้เร็วมากแล้วก็เสียงดังด้วย <laughs> ข้อเสียคือเสียงดังแต่มันก็แบบเป็นปกติแหละสำหรับ production line ที่จะแบบจะเสียงดังเสียงเครื่องจักรอะไรเงี้ยเนาะ อืม แล้วก็ ทางบริษัทเนี่ย คนที่มาบรรยายหรืออะไรเงี้ยเขาแบบเป็นคนที่ friendly มาก แล้วก็รู้สึกสนุกมากตอนที่เขาบรรยายอะไรเงี้ย อืม โดยรวมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็สนุกไปด้วย เสียอยู่ข้อเดียวก็คือแบบ ตอนกลับคือแบบ ระยะทางห่างจากโรงแรมเยอะมากอะไรเงี้ย คือแบบ หิวมากตอนนั้น ไปดูดีกว่าว่าแบบเออวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววาจะขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะ ไปเจอกันวันพรุ่งนี้